ความผูกพันของแม่ลาบราดอร์ ณ บ้านหลังหนึ่งที่อบอุ่น มีสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์สีครีมตัวหนึ่งชื่อ เมฆา เธอเป็นแม่ที่อ่อนโยน และรักลูกสุดหัวใจ ลูกน้อยของเธอมีชื่อว่าก้อนเมฆ เป็นลูกหมาลาบราดอร์ที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่นาน ก้อนเมฆเป็นลูกหมาที่ซุกซนและดื้อรั้นตามประสาวัยกำลังโต วันหนึ่ง เขาเพิ่งจะวิ่งหนีไปซ่อนของเล่นชิ้นโปรดไว้ใต้พรม ซึ่งเป็นสิ่งที่เจ้าของไม่ต้องการให้ทำ เจ้าของบ้านเดินเข้ามาใกล้เมฆา เห็นแววตาที่กำลังจะตำหนิของเจ้าของ และรับรู้ได้ถึงความตื่นเต้นปนหวาดกลัวเล็กน้อยของลูกที่นั่งเบียดอยู่กับเธอ เมฆาจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่สัญชาตญาณของแม่บอก เธอโอบอุ้มก้อนเมฆไว้ในอ้อมแขนอย่างแน่นหนา จมูกของเธอแตะเบาๆที่ศีรษะลูกน้อย ส่วนขาหน้าของเธอโอบกอดตัวก้อนเมฆไว้ ราวกับจะบอกว่า ลูกไม่ต้องกลัวนะ แม่จะอยู่ตรงนี้ เจ้าของเห็นภาพนั้นก็หยุดชะงัก แววตาที่ตั้งใจจะดุลูกหมาอ่อนลงทันที เมฆาไม่ได้เห่าไม่ได้ขู่ แต่เธอใช้ความรักและท่าทางที่สงบสื่อสารกับเจ้าของ ดวงตาของเธอมองเจ้าของด้วยความเศร้าปนวิงวอนเล็กน้อย ราวกับจะขอร้องว่า ได้โปรดอย่าดุลูกเลยค่ะ เขาแค่ยังเป็นเด็ก หนูจะสอนเขาเอง ก้อนเมฆรู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัยจากอ้อมกอดของแม่ เขานั่งนิ่งเงียบแอบมองเจ้าของจากใต้คางของเมฆา เจ้าของบ้านเข้าใจในทันที พวกเขาก้มลงลูบศีรษะเมฆาเบาๆพร้อมกับยิ้ม และพูดว่า ไม่เป็นไรนะ เมฆาแม่เป็นห่วงลูกมากเลยใช่ไหม ฉันเข้าใจจ้า ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เจ้าของก็ให้เวลากับเมฆาในการฝึกสอนก้อนเมฆมากขึ้น โดยเชื่อมั่นในความผูกพันอันบริสุทธิ์ของแม่ลูกคู่นี้ และเมฆาผู้เป็นแม่ที่แสนดี ก็สอนให้ก้อนเมฆเรียนรู้ที่จะเชื่อฟัง และเป็นลูกหมาที่น่ารัก โดยมีอ้อมกอดอันอบอุ่นเป็นหลักประกันแห่งความรักเสมอมา